คือชีวิตคนเราเนี่ยครับ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่ง ที่เราอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเรา อย่างเราทำงานเหนื่อยนะ เราไม่ได้ขี้เกียจ เราแค่พัก เราไม่ได้เงียบเพราะเราโกรธ แต่เราแค่กำลังเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน แต่เอาเข้าจริงๆ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกครับ ขนาดไฟเขียวไฟแดง เรากับเขายังเข้าใจไม่ตรงกันเลยครับ ไฟเขียวสำหรับทุกคนคือไป ไฟเหลืองสำหรับบางคนก็คือไปครับ และส่วนไฟแดงสำหรับบางคน คือช่วงเวลาแห่งความกล้า ที่ไม่รู้ว่ามันจะรีบไปไหน หรือเคยไหมครับ ที่กำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างมากๆ แล้วป้าข้างๆบ้านก็ถามว่า แล้วทำไมไม่ทำเหมือนคนอื่นล่ะ เขาได้ดีตั้งเยอะแยะ คือบางทีความชอบกับความเชื่อ ของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าป้าไม่เชื่อ ก็ลองไปเต้นท่าเดียวกับน้องลิซ่าดูสิครับ เอาจริงๆคนที่ไม่เข้าใจเราเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ขนาด Google Map บางที ที่มันเจอทางตัน มันยังบอกเราเลยครับว่า อีก100เมตรเลี้ยวซ้าย ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจชีวิตเรา แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจว่า เรากำลังพยายามในแบบของเราอยู่ครับ อย่าพยายามอธิบายชีวิตตัวเอง ให้คนที่ไม่ตั้งใจฟังเลยครับ เพราะต่อให้คุณอธิบายเป็นซีรีส์จีนยาว50กว่าตอน แต่ถ้าเขาดันชอบละครคุณภาพแบบช่อง7เขาก็ไม่มีทางเข้าใจเราหรอกครับ และอย่าลืมนะครับ ชีวิตเรามันไม่ใช่ข้อสอบโอเน็ตที่จะมีเฉลยให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน บางคนก็ตอบมั่วๆ แต่ดันผ่านเฉยเลยฮะ อย่าหวังให้ใครมาเข้าใจเรามากเลยครับ เพราะบางทีเราก็ไม่เข้าใจพวกเขาเหมือนกัน มีหลายคนประสบปัญหากับคำถามนี้ครับ เธอ กินอะไรดีอะไม่ว่าเราจะเป็นคนถาม หรือว่าเป็นคนโดนถาม ระเบิดเวลาได้ถูกติดตั้งแล้วครับ แล้วเวลานับถอยหลังของมันก็คือข้าวมันไก่ไหม ไม่เอาอะเบื่อไก่ ขาหมูอะนี่เพิ่งชั่งน้ำหนักขึ้นมา2 โลเนี่ย มีอะไรที่อยากกินเปล่า แล้วแต่เธอเลย ลูปนรกครับ แต่ถึงเราจะแก้ปัญหาด้วยคำตอบแบบฟลุกๆ ปะไปกินบอนชอนกัน แต่พอไก่ทอดมาถึงโต๊ะ เราก็ต้องนั่งรอมันถ่ายรูปอีกเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วสุดท้าย น้ำหนักก็ขึ้นมาอีก2 โลเพราะไก่ทอด เราไม่สามารถเข้าใจมนุษย์บางประเภทได้ครับ เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถเข้าใจตัวเขาเองได้เลยฮะ ถามจริงๆนะครับ คุณเคยงงกับตัวเองบ้างหรือเปล่า อย่างตอนกลับบ้านมากะว่าจะนอนเร็ว แต่ตี 2ก็ยังนั่งดู Netflix อยู่ หรือว่าช่วงที่เราบ่นว่าไม่มีเงิน แต่พอเจอโปร1แถม1ในแอป ก็กดแบบไม่คิดเลยครับ เหมือนว่าพรุ่งนี้จะถูกหวย มนุษย์ที่เข้าใจยากที่สุดบนโลก ก็อาจจะเป็นตัวเราเองนี่แหละครับ อารมณ์ก็ขึ้นลงเร็วยิ่งกว่าสกุลเงินคริปโต เช้าอยากลาออกจากงาน ตอนบ่ายมีไฟอยากเป็น CEO พอมีใครมาถามว่าเป็นอะไร ก็จะตอบว่าไม่เป็นอะไรหรอก ทั้งที่ในใจ มีระเบิดนิวเคลียร์อยู่5ลูกฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าจะงงกับตัวเองบ้าง เพราะมนุษย์เรา ไม่สามารถเข้าใจตัวเองได้ 100% อยู่แล้วครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ คุณยังไม่โอเค แต่คุณก็ยังยิ้มได้ แค่นั้นก็เจ๋งมากแล้วครับ แล้วก็อย่าไปด่าใครว่าเข้าใจยากนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยฟังเสียงในหัวตัวเองตอนหิวข้าว เพราะตอนนั้น เราคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในจักรวาลครับ ทุกๆท่านครับ บางทีเราก็ไม่ได้แปลก ไม่ได้ปั่น แต่คนรอบตัวมันก็ชอบเข้าใจเราแบบมั่วๆครับ และที่หนักกว่านั้น คือเราก็ไม่รู้จะแก้มันยังไง บางทีทำหน้านิ่งๆ แล้วเรียกไม่ได้ยิน คนก็หาว่าหยิ่งครับ คือบางทีก็นึกอยู่ครับ ว่าจะกินกะเพราหมูกรอบ หรือว่าพริกแกงเนื้อ นี่มันคือสภาพหน้าตอนนึกเมนูฮะ พอจะหันกลับไปตอบ มันก็ดันเดินไปแล้ว บางทีเวลาเราเงียบๆ มันก็จะมีคนชอบมาทักครับ เฮ้ย วันนี้เป็นอะไรเปล่า พี่บอกแล้ว ที่เนี่ยอยู่ยาก ถ้าไม่มีพวกอ่ะ มีคนรอแทงข้างหลังตลอด แล้วสรุปเป็นอะไรเนี่ย มีอะไรปรึกษาพี่ได้นะ คืออยากบอกว่าใจะเย็นๆครับพี่ เราก็แค่ยังไม่ได้กินกาแฟ ก็คนมันง่วงนี่ครับ สภาพหน้ามันก็เลยเป็นแบบนี้แหละฮะ ทำไงได้ บางทีเราก็ต้องเข้าใจครับว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจในแบบที่เราเป็น เพราะบางคนเข้าใจเราในแบบที่เขาแต่งขึ้นเองแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยมีคนถามเรา มีคนห่วงเรา แค่นั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วครับ แต่ก็อย่าบอกไปซะทุกเรื่องนะครับ เพราะคำตอบของคุณ มันอาจจะวนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองก็ได้นะครับ เพราะเราก็อาจจะไม่เข้าใจตัวตนจริงๆของเขา เหมือนที่เขาไม่เข้าใจตัวตนจริงๆของเรานั่นแหละครับ มีหลายคนนะครับ ที่คิดไปเองค่อนข้างไกล อย่างเวลาเพื่อนอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ ก็คิดไปแล้วครับว่า มันโกรธอะไรเราหรือเปล่า หรือบางทีแฟนหายไป20นาที ก็คิดไปแล้วครับว่า เขาต้องมีคนอื่นแน่ๆสมองของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ประมวลผลนะครับ แต่มันแต่งนิยาย แต่งซีรีส์ แต่งบทละคร ชิงรางวัลแกรมมี่ในหัวของเรานี่แหละฮะ บางทีคนเขาก็แค่เงียบ แต่เราก็คิดเอาเองครับ ว่าเขารำคาญเรา ทั้งที่ในใจของเขา อาจจะกำลังนึกอยู่ครับว่า จะกินอะไรดีเย็นนี้ หรือบางทีคนเขาแค่ยิ้มเฉยๆ แต่เราก็คิดว่าเขายิ้มให้เราแน่ๆ คือเขาไม่ได้จะจีบฮะ แต่เพื่อนเขาแค่เดินผ่านด้านหลังของคุณแค่นั้นเองครับ คือบางทีชีวิตมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่พวกเราเองนี่แหละครับ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบแต่งเรื่อง คิดเอง ปรุงเอง และก็พังเองครับ แต่การคิดไปเองเนี่ย บางทีมันก็คือหลักฐานว่าเรากำลังใส่ใจกับสิ่งที่มันเป็น แค่อย่าคิดมากจนหลุดโลกครับ แล้วก็อย่าคิดจนเหนื่อยกับตัวเอง แค่เราไม่หลงไปกับความคิดของตัวเองมากเกินไป ปล่อยให้ใจได้พักบ้าง แล้วก็หัวเราะให้ได้เพิ่มอีกสักหน่อย เพราะบางทีคำตอบมันก็ไม่ได้อยู่ในสมอง แต่มันซ่อนอยู่ในเรื่องราวความสุขเล็กๆของคุณในทุกๆวันครับ ถ้าชอบพอดแคสต์ฟังสบายๆ ได้สาระนิดหน่อย อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ